สวัสดีค่ะพบกับเจ๊แดงมื้อนี้นำเสนอตัวเลข เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น ว้าทุกช่องเพิ่นจะวางสิเนาะ อ่ะตามสบายไผมัน ตราบใดที่ คนไทยเขาก็หูจักกันอยู่เนาะ โดยเฉพาะเจ๊แดงนี่ละ ซื้อลงไป รัฐบาลไทย ลอตเตอรี่เท่าใดแล้ว แต่ละงวดเนี่ย บ่เคยถือจักเที่ย นี่หน่อยนะคะ หน่อยยอดหน่อยว่าท่านใกล้มือมัน แต่ละงวดเจ๊แดงซื้อบ่ต่ำกว่า50จักเที่ยบ่ต่ำกว่า60ใบเนาะแต่ละงวดละงวดน่ะรางวัลที่2ถึงรางวัลที่5ไม่เคยถูกสักทีตลอดชีวิตมานี่ ซื้อเทื่อละ200ใบก็ซื้อ แต่บ่เคยถูก เลยค่ะ อย่างมากก็ถูกแค่2ตัว หลัง3ตัวหน้านี่ ก็ถูกบ่อยอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ทุกงวดเนี่ยเจ๊แดงควรจะถูก3ตัวหน้าทุกงวดหรือ3ตัวหลังทุกงวดอันนี้บ่มีค่ะเดี๋ยวนี้ไม่มี3ตัวหน้านี่รู้สึกว่าจะ3ครั้งแล้วในปีนี้เนาะ3ตัวหลังยังบ่เคยถูก2ตัวหลัง ก็ถูกเทื่อละใบ2ใบ ซื้อเทื่อละ60งวดบ่ต่ำก็ซื้อเทื่อละ60ใบบ่ต่ำกว่า60ใบแต่ละรอบละรอบเนาะ ตั้งแต่ก่อนน่ะ ซื้อเทื่อละ100ใบเทื่อละ200ใบพุ่นเด้นี่ลดลงมาเหลืออยู่60 60 70ตลอดเนาะงวดใดซื้อหลายก็80ใบบ่เคยถูกรางวัลใดรางวัล1 2ถึง5ก็บ่เคยถูกจักเที่ยตลอดชีวิตที่ผ่านมานี่นะ5ปีแล้วที่ซื้อลอตเตอรี่อยู่นี่นะเนาะบ่เว้าให้ใจอ่อนเด้ เจ๊แดงก็เห็นผู้ใดมาก็ซื้อด้วยความมันเห็นใจเขาเจ้ามาเขามาหาก็ซื้อ ผู้ใดย่างเขามาหาก็อุดหนุนซอยอุดหนุนซอยอุดหนุนเนาะ ที่จริงอ่ะ จะไปหาเลยเฮาบ่มีดอกเขาเจ้ามาย่างกลับบ้านนะ มาย่างกลับบ้านกลับเฮียนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดก็เห็นใจเขาเจ้าก็ซื้อนี่น้อยที่สุดเด้นี่ประมาณจักใบ20 30ใบอยู่ในนี่ กว่าสิฮอดมื้อเลขออกก็สิหลายใบค่ะ เนาะสนับสนุนรัฐบาลไทย จักหน่อยก็ได้เงินคนแก่อยู่ คืนมาให้เฮาอยู่ ค่าเก็บป่วยค่ารักษาเงินลอตเตอรี่ได้แบ่งปันตรงนั้นให้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แบ่งปันให้โรงพยาบาลแบ่งปันให้อันนั้นบ่ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะโค้งสุดท้ายของเซียนหนองคาย โค้งสุดท้ายเพิ่นปล่อย มา ให้เป็นพิจารณา โค้งสุดท้ายเซียนหนองคายเนาะค่ะเนาะ ฝนตกค่ะฝนตก เซียนหนองคาย เอา บ่เบิด เนาะค่ะ เซียนหนองคาย โค้งสุดท้าย โอ้เพิ่นฟัน3ตัวบน2ตัวบนแล้วก็ล่างแข่ง2ชุด บน เอ้า เลขก็ได้เนาะ ฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊กทั้งใดตกแน่อยู่นี่มืดครึ้มในเวลาเท่าใด บ่ายโมงค่ะอีก5 นาทีบ่ายโมงเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ตกกันว่านก็ตกกัน ตกได้ตกดีแต่ว่าน้ำบ่มีเลยค่ะอยู่บ้านนะเห็นแต่ข่าวทั้งอื่นน้ำท่วม บ้านใดท่วมแน่ บ้านเจ้ แดงตกเพราะหญ้าเกิดเขียวๆนี่นะ เนาะแต่ว่าบ่ น้ำบ่มีทั่วให้หน้าเลยค่ะบ่มี เอาไปเบิ่งตัวเลขเซียนหนองคายนำกันค่ะ ทำงานแข่งกับสายฝนอาจจะมีเสียงรบกวนแน่เนาะค่ะเนาะ ก็อย่าว่ากันเนาะ โค้งสุดท้ายเซียนหนองคายงวดวันที่16นี่เนาะค่ะ16มิถุนา เอาไปเลยตัวเด่นๆค่ะ นี่คือตัวเด่นเพิ่นค่ะ คือตัวเด่นเพิ่น เนาะ ค่ะนี่คือตัวเด่น นี่คือบนเด้อค่ะ บางคนว่าสิบ่มา7เนาะ มันคาดการณ์บ่ได้หรอกค่ะท่านผู้ชม จะขอเว้าตรงๆเนาะ พอเลขออกมาเซียนทุกเซียนหงายหลังตึม10เซียน20เซียนก็บ่ถูก บนนะคะบน แต่ว่าคุยกันน่ะ กับเซียนชัยยางวดก่อนเซียนชัยยาดับเก้าดับเก้า งวดนี้สิไปถามเพิ่นไง เก้ามาแห้งแท้ๆงวดก่อนนี่เพิ่นรับประกันเลยกันหวยมีเก้าอย่าเว้าไรเจ้ แดงแห้งสั่งเนาะ เฮ้ย มาซื้อจั่งใด เฮาซื้อเก้าแหมติดเก้าทุกตัวยังบ่ได้มาดับเฮาเนาะ ดับเก้าทุก อันหลักบนล่างเพิ่นว่าน่ะเซียนชัยยาเฮ้ยศูนย์โมโหให้เพิ่นเลย เนาะเอา3ตัวบนเนาะ3ตัวบนเพิ่นให้ 4 5 6ค่ะ นี่คือ3ตัวบนนะคะ3ตัวบน นี่ค่ะ คือสีเลี่ยงแต่เซียนชัยยาเลขคือสีเลี่ยงโอ้เซียนหนองคาย เลขเจ้าคือสีเลี่ยนแท้ นี่นะคะ ถ้า7มา70ถ้าล่างมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอค่ะ 092-889-2568 คั่นเวลาค่ะ คั่นละครเด็ดเขาเจ้าก็ต้องคั่นเนาะ เจ๊แดงทาทุกมื้อค่ะ ทาฉ่ำๆเลย คอลลาเจนทองคำ สมานผิว เรียบค่ะท่านผู้ชม แต่ก่อนผิวเจ๊แดงบ่เป็นจังซี่ดิ เป็นดำๆเหี่ยวๆตะปุ่มตะป่ำบ่เรียบ อันนี้คือเรียบเลย ตั้งแต่พัดเจ๊แดงทานี่นะ ทาให้เอฟซีเบิ่งนี่นะ ทาดูหลายเรียบค่ะ เรียบ แต่ก่อนเป็นจังใดบุ เป็นหยาบๆ แล้วผิวบ่เนียน อันนี้ผิวเนียนเนาะ 63 ปีเต็มแล้วนะคะ ดูนางให้ดูมือนะคะ อย่าไปเบิ่งหน้าบ่ได้เด้ หน้าทุกมื้อนี่ หนึ่ง เครื่องสำอางก็หลาย ครับ ทารู้จักแต่งรู้จักทา ไม่ได้กำแดดกำฝนเหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะค่ะ ทำเฮ็ดนากะจ้างเนาะค่ะ มึงดูผิวน่ะ เรียบบ่ค่ะท่านผู้ชม แต่ก่อนมันบ่เรียบแบบนี้เด้ เนาะ ทีนี้ถ้าท่านอยากหน้าดีหน้าเร็วกะ ทากลางคืนแล้วท่านก็ตามด้วยกลางวัน มึงดู จุใจบ่กลางวันน่ะ นี่ ฉ่ำๆเลยค่ะ ฉ่ำๆเลย เรียบเนียน แต่ก่อนมันสิเรียบหลังมือเฮาน่ะ เนาะ รูปแขนมันก็ชุ่มฉ่ำดีเด้ค่ะเนาะ ค่ะ นี่คือบำรุงผิวค่ะท่านผู้ชม ป๊าด เรียบอีหลีดิ เรียบอีหลี ผิดตาอีหลีค่ะท่านผู้ชม เนาะ เนียนอีหลี เนียน ถ้าผู้ผิวอายุ 40 50 30 สิเรียบส่ำใดเนาะ อันนี้ 63 แล้วแหม ได้ส่ำนี่ ป๊าด ถือว่าสุดยอดเลยเด้นี่ เรียบเลย แต่ก่อนมันบ่เรียบ มันเป็นผิวคือแขนนี่แหมค่ะท่านผู้ชม มันเป็นผิวจังซี่ล่ะ นี่ นี่ บัดนี้มือมันเรียบค่ะท่านผู้ชม หลังมือนี่ เห็นความแตกต่างเลย แต่ก่อนเป็นผิวแบบนี้เลย ผิวแบบนี้เลย คือบ่ทาขึ้นมาแขนน่ะ โอ้ย ก็จะสิให้ทาต่อของแพง เอาแต่หลังมือก็พอแล้วล่ะ เนาะ เดี๋ยวนี้ชุด 1,200 แถมสบู่อีกก้อนหนึ่งเนี่ย สบู่นี่หนึ่งชุดนี่ 1,200 ทีนี้เฮามาแถมอีก เป็นสบู่สองก้อนถึงวันที่ 16 นี่เท่านั้น เวลา 2 วันเท่านั้นนะคะ มื้อนี้ 14 แล้ว 15 16 อีก 2 มื้อเท่านั้นเนาะ อันนี้กล่องเปล่า อันนี้กลางคืนเนาะค่ะเนาะ คอลลาเจน อันนี้ก็ลดราคาถึงวันที่ 16 นี่เท่านั้นเนาะ เจ๊แดงอยากใช้เงิน บ่ถืกเลข หาเงินให้ค่าเลขเพิ่น ลดอย่างสุดๆไปเลยเนาะ สั่งของทุกวัน วันนี้ก็สั่งอีก 100 นะคะ สั่งมื้อก่อนนี่ 100 ชุด เบิดแล้ว มื้อนี้ก็สั่งมาอีก 100 ชุดนี่ มื้อเช้านี่เบิดทุกกระป๋องเลย ทีนี้ก็สั่งมาใหม่ สั่งมาฮอดหมู่บ้านนี่ มื้ออื่นก็สิได้สั่งอีกค่ะ เนาะ อันนี้ 100 ชุดสั่งมา อันนี้ 50 ชุดเนาะ ตัวนี้น่ะ มื้อนี้ก็สั่งเข้ามา 50ชุดนี่มื้อนี้ นี่ตัวนี้สั่งมาใหม่เรื่อยๆนะคะ ไม่มีของเก่าของค้างสต็อกแน่นอนเนาะ สั่งมา100กว่าชุดรอบหน้าจะเอา100กว่าชุดเนาะ ข้างล่างยังไม่ได้กัน ข้างล่างตัวเดียวเลยค่ะ เนาะ ข้างล่าง ตัวเดียวเลยค่ะ ตัวนี้สำรองไว้ค่ะ แค่นี้ค่ะท่านผู้ชม บ่ได้ยากได้ซ่าเลขนั่นนะเขียนนาทีเดียวก็เห็นแล้ว เนาะ พิจารณาเมื่อคืนเลขเล่าก็ออก30 1630โอ้ยเนาะ1630เอาเจ๊แดงก็บ่ได้โฆษณา นี่ค่ะ เมื่อคืน1630เพิ่นให้30 บน7056 7457 456จับคู่3ตัว ตรงแล้วก็ล่าง3032นะคะ พิจารณาเป็นแนวทางนะคะ เนาะ เจ๊แดงอาจจะขัดรายการคันเว้าเรื่องอันของอะไรมันเป็นมันเฮาก็ใช้เองเนาะรู้เองเห็นผลเองก็เลยโฆษณาได้ไหมคะท่านผู้ชมเนาะ บ่กล้าเลยค่ะกล้าท้าพิสูจน์เลยเพราะเจ๊แดงใช้เองมาเป็นเวลายาวนานถึง5ปีนี้เนาะค่ะเนาะ ผิวหน้าเจ๊แดงก็ใช้ได้ใช้ดีเด้อค่ะเนาะ พอรับการฟื้นฟูปรับสภาพผิวให้ผิวนี่แลดูเด็กลงผิวเฮาอ่อนนุ่มคือผิวเด็กคือก้นเด็กนี่ไหมคะปรับสภาพผิวหน้าให้อุ้มน้ำเวลาเฮาทาแป้งทาครีมหยังลงไป มันก็สิมีออร่าแล้วก็ครีมของคุณน่ะก็จะดีเลยค่ะเพราะว่าผิวหน้าเราดีอยู่แล้วเราใช้นี้ปรับสภาพหน้าให้ฟื้นฟูซะก่อนให้หน้าเปล่งประกายให้มีน้ำมีนวลให้ผิวอุ้มน้ำให้ผิวกระชับ นะผิวยังความเป็นเด็กอยู่ผิวเขาเป็นเด็กไม่ใช่คนเป็นเด็กนะ ผิวมันคือจังผิวเด็กน้อยนี่แหมเวลาเฮาทาแป้งทาครีมอีหยังลงไปนี่มันก็ง่ายเลยค่ะเนาะ ทำทานนี่แล้วก็ทาครีม ก็ทาแป้งพับทับเลยค่ะแม่ ทาแป้งพับทับเลยนะ มันก็จะเนียนกระนุ่ม บ่ต้องทาหลายทานิดหน่อยเลยค่ะ ควบคุมความมันเลยมันหนามันจะบ่มันเนาะ แต่ว่าท่านก็ เด้อ นี่ เอา ไฟส่องหน้า ไฟส่องหน้ามึงดูดู หน้าเจ๊แดง มา ไฟส่องสะท้อน นี่ ผิวอะ ผิวดีค่ะท่านผู้ชม ผิวดี ผิวคือเด็กน้อยเนาะ หน้านุ่มพร้อม แม่นแล้วเจ๊แดงบ่ได้ไปไส ก็ไปคือกันล่ะค่ะ ไปไฮ่ไปนาไปฮั้วไปสวน เมื่อวานไปปลูกต้นยางนา เอาเชื้อเห็ดไปลงต้นยางนาเนาะ ก็ลงมือเฮ็ดคือกันล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ได้สมบุกสมบันคัก ก็มีเวลาส่วนตัวไปทำโน่นทำนี่ ไปขุดยางนา ไปปลูกต้นยางนา เอาเชื้อเห็ดไปลง ไปขุดคลองใส่ไก่ ไปดูแลคือกันล่ะค่ะ บ่สิอยู่แต่ในบ้านในห้อง มีธุระเจ๊แดงก็ไปเนาะค่ะเนาะ เพราะนั้นเหลือเวลาอีก 2 มื้อวันที่ 16 นี้เท่านั้นเนาะค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊แดงนำแน่เนาะค่ะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านสุขสมหวัง มีเงินสตางค์ใช้หลายๆ อยู่ดีแคล้วคลาดปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บค่ะ หมั่นปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระ คิดแต่สิ่งดีๆ เฮาก็สิได้สิ่งดีๆ มา มันจะมีพลังบวกนะคะ อย่าไปคิดสิ่งที่ไม่ดี หน้าคุณจะหมองลงทันทีเนาะ ให้คิดถึงแต่ความสุขนะคะ หน้าเฮาสิได้ผ่องใสนะคะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ